สวัสดีครับ จะมาแกะ ซองนะครับ เพราะมีความสงสัยว่า จะไม่ใช่ของที่ผมสั่งนะครับ อันนี้เป็นร้านค้าจาก ร้านค้าจีนอ่ะ ผมสั่งแบบนี้นะ เนี่ย แว่นขยายเลนส์นะครับ เขาบอกเป็น LED นะ เขาบอกขยายได้30เท่าเป็นแบบนี้เลยนะ มันมาแบบเนี้ย ผมลองกดดูนะ ก็ไม่น่าจะเป็นการแพ็คนะ ทีนี้การซื้อใน Shopee เนี่ยมันจะมีการส่งคืนใช่ไหม แล้ว อันนี้มันของจากจีนด้วยนะ เนี่ยมันจะส่งคืนกันยังไงเนาะ แล้วก็ ของ Lazada มันจะให้ส่งไปที่บริษัท Lazada ใช่ไหม เหมือนของ Shopee เนี่ยมันจะให้ส่งไปที่ผู้ขาย ขอคืนกับผู้ขายโดยตรงนะ อันเนี้ยนะ ทำยังไงดี แล้วก็เหมือนกับ มันมีต้องให้ผู้ ขายตอบรับด้วยนะว่าจะให้คืนหรือไม่ให้คืนด้วยนะ ระบบของ Shopee เนี่ย เหมือนผมเคยสั่งซื้อของนะ แล้วก็ ยกเลิกรายการหนึ่ง แล้วเพื่อที่จะ ใส่โค้ดไง ผมก็เลยยกเลิกไป แล้วก็ ค่อยซื้อใหม่ สั่งซื้อใหม่แล้วใส่โค้ดส่วนลดไป ร้านค้ามันไม่ยอมยกเลิกให้ ปรากฏว่าต้อง ส่งของเบิ้ลมาเสีย ค่าซื้อสองรายการน่ะ อันนี้ผมดูนะว่ามัน ดูแล้วไม่น่าจะใช่ของที่เราสั่งอ่ะ เนี่ยว่าละ ข้างในเป็นกระดาษ เนี่ยโดนละ ร้านค้าจีน เนี่ย เป็น พลาสติก นะ นี่ของที่ต้องการนะครับ เป็นรายการสั่งซื้อนะครับ เนี่ย เราสั่งซื้อไปเนี่ย ได้แบบนี้มาเนาะ เดี๋ยวลองติดต่อทาง Shopee ว่าจะยังไงเนี่ย จะรับผิดชอบกันยังไง